ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้มาพบกับไอ้ตูนเกมเมอร์อีกครั้งนะครับผม วันนี้พูดเบาหน่อยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันดึกมากแล้วนะฮะแล้วก็ทุกคนจะอาจจะสังเกตเห็นนะครับผมเนอะ วันนี้เนี่ยผมมากับการเอา background ออกแล้วนะฮะผมไปเจออ่าซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นเขาเรียกว่าเป็น watermark ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นเองว่ามันคือโปรแกรมอะไรมันจะบังหน้าผมไปเลยนะฮะนั่นไง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะ Chroma Cam นะฮะไม่ใช่โฆษณาแต่อย่างใดแต่ไม่มีตังค์ซื้อแบบโปรนั่นเอง <laughs> จนนะฮะใช้แบบฟรีไปก่อนโอเควันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหลายๆคนคงอาจจะรู้แล้วนะฮะว่าผมจะมาพูดถึงอะไรนะครับผมผมเนี่ยจะมาพูดถึง แสงเกาะนะฮะ ก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งหรือหลายๆคนได้ทักเข้ามาได้บอกในคอมเมนต์นะฮะว่า พี่ฮะ ขอหน่อยนะฮะพี่ขอแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะวิธีแก้มือวิธีแบบแก้เผ็ดจุดด้อยจุดจุดด้อยของแต่ละ deck อ่าแล้วก็มีบางคนก็บอกเฮ้ยอยากได้จุดเด่นของแต่ละ deck เหมือนกันโอเคแล้วในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ศึกษาไอ้เจ้าแสงเกาะเนี่ยอย่างแจ่มแจ้งแจ่มชัดสุดๆไปเลยนะฮะมาพูดถึงจุดเด่นของมันเลยดีกว่าครับอ่ะ จุดเด่นของ deck นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพลังทำลายค่อนข้างสูงมากนะฮะ เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างที่พลังทำลายสูงมากๆนะเริ่มจากโซหนึ่งนะครับผม ไอตัวนี้นะครับคาลีผู้นิเทศแห่งลัทธินะครับผม ตีสามสองทิศถือว่าตีแรงเหมือนกันนะฮะใช้คีย์บอร์ดได้ดีแล้วก็มีใส่เฮมวิกออกมานะฮะตัวนี้จะโจมตีห้าเลยทีเดียวสามทิศนะครับผม อ่าแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมเซเลเชียลนักรบมังกรตัวนี้ตีแรงมากๆนะฮะ คือแบบ damage จัดอะแล้วก็ใส่ผู้พิทักษ์แห่งโลกแดนเถื่อนเพื่อมาเพิ่ม damage ให้กับ ฝ่ายเราสองด้วยทีเดียวนะฮะแรงมากจริงๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นราชินีลิฟที่เพิ่ม damage ให้กับเพื่อนได้อีกหนึ่งหน่วย เป็นไง damage รุนแรงจะจัดเลยใช่ไหมฮะโอเคคอร์สหนึ่งจบไปนะเรามาดูคอร์สสองดีกว่านี่เนี่ยมิเกล มิเกลตัวนี้เนี่ยแรงมากๆเลยนะระเบิดสี่ วงกว้างระเบิดสี่หมู่อ่ะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันโคตรโหดนะฮะเจ็บหนักจะจัดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็นี่บรรลักษ์แห่งแสง สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้คือแบบเจ็บหนักอ่ะคือลงมา เป็นออร่าบวกโจมตีสามให้ เพื่อนๆด้วยเออถ้าเกิดลงตัวนี้ปุ๊บ combo กับดาลี หรือว่าคาลีหรือว่าเชลิเซียลนักรบมังกรได้รับ damage ตีหกกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าโอเคต่อมาคิฟฟอร์ดไม่ต้องพูดถึง <laughs> ยิงแรงอยู่แล้วนะครับผม ยิงห้าหน่วยเหนาะๆนะฮะแล้วก็เคเลสเนี่ยถ้าเล่นดีๆเนี่ยผมเคยทำ damage ได้สูงสุดก็โหขึ้นสิบอะแต่มันยากมากนะฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ย พลังโจมตีของเธอจะอยู่ที่ประมาณแค่สี่เท่านั้นแหละไม่เกินนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดลงเคเลสมาแล้วก็ใช้ combo กับ combo ใช้ combo กับนี่เลยนะผู้พิทักษ์แห่งโลกแดนเถื่อนเนี่ยในเวลาที่โหดมากๆทีเดียวนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ไม่มีไหลใช้ตั้งบอร์ดเฉยๆนะฮะแล้วก็จะมีนี่ตำรวจอวกาศนะใช้แก้ทาง deck ลมหรือว่า deck มืดที่มัน ลงตัวตีรอบทิศอ่ะเออ ต่อมานะฮะตัวนี้บาโทไลอสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เก่งมากเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกเลยเจ็บมากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของ deck นี้ก็จะเป็นอยู่ที่อ่า เขาเรียกว่า ความถึกไม่ใช่ความถึก ความอ่าระเบิดพลังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความโหดนะฮะความ พลังโจมตีคือแบบ boost damage ได้แรงมากๆพร้อมทั้งนะฮะพร้อมทั้ง แต่ละการโจมตีหรือว่าแต่ละ movement ของเราจะมีการเพิ่มเกราะอยู่ตลอดเวลาด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ที่ใช้เพิ่มเกราะนะฮะหรือจะเป็นตัวนี้ที่มีเกราะติดมาอยู่แล้วนะครับผมหรือจะเป็นตัวนี้เนี่ยเห็นปะมันก็จะมีเกราะอยู่ทุกอริยบทนะฮะตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเกราะให้ทีมเราได้นะครับผม เนี่ยแล้วก็เลือดตัวเนี้ยตั้งแปดโคตรเยอะนะทุกผู้ชมนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยเออถ้าลงตัวนี้ เกราะเขาก็สองบอร์ดก็แข็งแข็งอ่ะโคตรถึกนะฮะ combo หลักๆก็จะไม่พ้น combo เล่นง่ายๆก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะเป็นอ่าลงโกเลมนะฮะแล้วก็ลงตัวนี้ หรือว่าลงโกเลม แล้วก็ใช้เบี้ยหุ่น เปี่ยมพลัง ในการเพิ่มพลังของมัน แบบนี้นะครับผม คือ combo ก็จะประมาณนี้แหละเออไม่ไม่ไม่วนไปจากไหนมากนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะฮะ ก็ถ้าสมมติว่า สมมติว่าใครที่ อยากจะรู้เนี่ยว่าไอ้ deck เนี่ยมันเล่นยังไงถึงวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูคลิปย้อนหลังเป็นคลิปเขาเรียกว่าคลิปไลฟ์สดอ่ะอ่าคลิปไลฟ์สดของผมที่ออกมาคลิปก่อนนะครับผมอ่า คลิปนั้นเนี่ยผมจะได้เล่นให้ดูคือเล่นลง rank แบบยาวๆเลยแล้วก็ deck เนี่ยจะคล้ายคลึงกับ อ่าเขาเรียกว่าคล้ายคลึงกับ deck สุดท้ายที่ผมใช้สู้กับคุณอลิสะนะครับผม อืมแต่ว่า deck เนี่ยคือสไตล์การเล่นเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณว่าเราต้อง trade สู้กับคู่ต่อสู้นะครับผม อย่าคิดที่จะหนีตั้งบอร์ดเหมือน แสงฮิวเหมือนที่ผม เคยใช้นะฮะประมาณนั้นเลยหนีไม่ไม่ควรหนีคือแบบควรจะเคลียร์บอร์ดฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ทุกๆ turn นะครับผม ซึ่ง deck เนี่ยมันจะแพงมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาถึงจุดที่บอกว่าอะไรคือจุดด้อยของ deck นี้อะไรคือจุดบอดอะไรทำให้เราสามารถสู้ deck นี้ได้ง่ายๆนะครับผม โอเค deck นี้เนี่ย สิ่งที่จะทำให้มันสู้ยากนะครับผม อาจจะเริ่มมาจากผมคิดว่าน่าจะเป็นทิศทางก่อนดีกว่า อาจจะเริ่มมาจากทิศทางนะครับผม ซึ่ง ทิศทางส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดดูนะฮะตัวตีหลักๆเนี่ยมันจะมีทิศ ไปทางขวาบนซะส่วนมากขวาบนล่างอะไรพวกเนี้ยเห็นนะตัวนี้ก็จะเป็นขวาซ้ายนะฮะตัวตีหลักๆอันนี้จะเป็น เฉียงมาทางขวาเฉียงไปด้านบนอะไรเงี้ยนะฮะคือส่วนใหญ่เนี่ยการเล่นเด็กนี้ นะฮะการหลบเลี่ยง ก็คือผมแนะนำว่าถ้าเกิดในสนามมีตัวของของเกาะเยอะๆควรเคลียร์เกาะก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยหรือว่าตัวเนี้ยคือถ้าโดนเคลียร์ไปไว ภายในต้นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่า deck เนี้ยจะสู้ยากละ จะดูนะฮะว่าตัวเกาะจริงๆของมันก็มีไม่กี่ตัวก็มีตัวนี้ใช่ไหม มีโอ้ยผมผมผมเผลอเอาออกไม่เป็นไรมีตัวนี้นะครับผมที่ คอยสร้างเกาะให้กับ deck นี้หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะโกเลมนะครับผมมีไม่เยอะมีไม่เยอะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวรูป สลักแห่งเซเลสเชียลแล้วก็พลทหารนะฮะหรือบางคนเล่นแสงเกาะอาจจะใส่ตัวนี้มาแทนก็ได้นะครับผมเบี้ยกระต่ายนักรบแต่ว่า ถ้าเกิดเขาใส่ตัวนี้มาไม่ต้องกลัวมากนะครับผมปรากฏว่าอ่าจะทำให้ถ้าเกิดเขาใส่กระต่ายมาเนี่ยจะทำให้เด็กเกาะเด็กนั้นเนี่ยขาดเขาเรียกว่า อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าขาด ขาดพลังโจมตีที่หนักหน่วงไปอ่ะ จุดเด่นของมันจะหายไปนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมก็เลยไม่ใส่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม มันลบพลังโจมตีสองอะ damage ที่เราได้รับมันจะหายไปเยอะนะครับ อ่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ย อย่างแรกเนาะจุดด้อยของมันคือเกาะอ่ะมันจะเป็นจุดเด่นก็จริงแล้วมันก็จะเป็นจุดด้อยเหมือนกันเพราะว่า combo หลายๆอย่างของ deck เนี้ยส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับเกาะ เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเคลียร์ตัวที่เป็นเกาะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ทุกๆ turn ถ้าจำเป็นต้องเคลียร์ไม่ใช่ถ้าจำเป็นต้องเคลียร์นะครับผม แล้วก็ อ่า combo ละ damage หลักๆของมันก็จะมีอีกก็คือตัวนี้นะครับผมมิเกล ซึ่ง เวลามันระเบิดแล้วถ้ามันได้ตีด้วยมันจะทำ damage ทั้งหมดแปดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราเนี่ย วางวางบอร์ดเขาเรียกว่าวางบอร์ดแบบเป็นสี่เหลี่ยมอะใช่ป่ะคือมีตัวอยู่ล่างซ้ายทั้งหมดสี่ตัวสี่ช่องอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เข้าทำร้าย ศัตรูได้ค่อนข้างยากนะครับผม เอ่อจุดบอดของมันก็จะเป็นเรื่อง position การวางของ ของท่านผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมคือวางอุดมุมพยายามปิดไม่ให้ไม่ให้แบบมีแบบอยู่มุมใช่ป่ะแล้วก็มีตัวข้างบนกับตัวด้านขวาไอเนี้ยแย่ละท่านผู้ชมแย่ละเนี่ยถ้าเกิดพยายามจะวางอย่างนั้นอะให้วางแยกไปเลยนะฮะ จุดอ่อนที่จะใช้สู้กับเด็กนี้ก็คือเขาเรียกว่า position การวาง จะเห็นว่าถึงแม้ว่าพลังโจมตีมันจะรุนแรงสักแค่ไหนเนี่ยแต่ว่า วงในการ จู่โจมมันจะแคบนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดด้อยหนึ่งซึ่งอย่างไอเนี้ยมันมันเป็นระเบิดรอบตัวใช่ไหมล่ะ หรือว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็น combo นี้บรรลักษ์แล้วก็จิ้มด้วยอันนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราวางแบบสี่เหลี่ยมปิด อยู่ทางล่างซ้ายอ่ะคุณผู้ชมคิดดูมันจะเป็น combo ที่ จะทำให้เกาะเนี่ยเล่นยากมากนะครับคือถ้าดูจาก decklist ตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างซ้ายแล้วอะสี่ตัวด้านล่างซ้ายอุดไว้อะผมอะจะเข้าตีได้ยากมากนะครับท่านผู้ชมเออแล้วก็นั่นแหละฮะ ใครที่คิดว่าเออถ้าเจอ deck นี้ค่อนข้างเริ่มบ่อยละก็ต้องมาดูนะฮะว่าอ่ะผมใส่อย่างตอนเนี้ยมีเกาะที่ต้องเคลียร์กี่ตัวก็จะมีพลดาบศักดิ์สิทธิ์สามตัวนะฮะรูปสลักใส่ผมใส่ไปแค่สองตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีโกเลมสาม สองตัวแล้วก็ตัวนี้ ดับเบิลไลท์สองตัวเพราะฉะนั้น แค่ แค่เวลาเราเล่นเนี่ยเราเราแค่นึกเลยว่าเฮ้ย เราจะเคลียร์ไอตัวเกาะพวกนี้ยังไงบ้างแค่นั้นแหละนะฮะแค่นั้น deck เกาะก็แพ้แล้วเพราะว่าถ้านอกเหนือจากเกาะเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไว้ตั้งบอร์ดละ คือมันมีพลังเคลียร์มากก็จริงแต่ว่าพลังในการตั้งบอร์ดมันก็น้อยเช่นเดียวกันนะฮะ เออประมาณนั้นเลยนะครับผมถ้าเกิดเคลียร์เกาะได้ พลังในการตั้งบอร์ดของมันก็จะน้อยแล้วเราก็เล่นแบบเล่น fatigue อะเล่น trade สู้ไปเรื่อยๆนะครับผม เออแค่นั้นก็ชนะแล้วนะครับผมจุดอ่อนของมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็จุดด้อยของ deck นี้อีกจุดหนึ่งก็คือ อ่า ถ้ามือเราบอด มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างย่ำแย่มากนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ทั้ง combo ไม่ติดเคลียร์บอร์ดก็ยากแล้วก็ ตั้งบอร์ดก็ยากเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่า deck เนี่ย มือบอร์ดขึ้นมาชัยชนะก็จะตกมาอยู่ อของเป็นฝ่ายตรงข้าม ค่อนข้างค่อนข้างชัวร์ผมคิดว่าค่อนข้างชัวร์นะฮะหลังจากที่เล่นมาหลายๆหลายๆรอบนะก็ไต่ขึ้นมาประมาณ สิบถึงสิบห้า ดาวละเนาะ เออก็ประมาณนี้แต่ว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเยอะนะฮะ ก็ พยายามที่จะขึ้นอ่า Cosmic ละแต่ขี้เกียจซะก่อนนะก็ประมาณนี้เนาะทั้งจุดเด่นจุดด้อยของ deck แสงเกาะนะฮะยังไงถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผม ใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามผมออกมาได้เลยนะฮะวันนี้อาจจะแบบเฮ้ยพี่มาแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โห ทำไมพี่ไม่ไลฟ์อะไรเงี้ยเพราะว่า โอ้ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่างอีกแล้วนะฮะ อยู่กับครอบครัวแหละนะเออก็ต้องขออภัยทุกคนนะฮะก็ ยังไงก็เราสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์จริงๆหรือว่าเราจะไปเขาเรียกว่าเข้าไปในแฟนเพจผมก็ได้นะครับผมไปคุยไปคอมเมนต์ไป ถามไถ่อะไรยังไงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลามาตอบท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ สุดยอดจริงๆเดี๋ยว Stream ครั้งหน้าเนี่ยอาทิตย์หน้าคาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะกลับไปเล่นแสงฮิวละแล้วก็ผม จะพยายามจัดแสงฮิวให้มันเด็ดดวงกว่าเดิมแน่นอนนะฮะยังไงใครที่ เล่นแสงฮิวก็รอติดตามผมได้นะครับผมยังไงในวันนี้ผมต้องลาไปก่อนไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะยังไงก็ถ้าใครอยากอยากดูวิธีการเล่นก็ย้อนกลับไปดูคลิป ไลฟ์แสงเกาะของผม อี พี ก่อนได้นะครับผมเพิ่งลงไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะฮะยังไงวันนี้ต้องขออภัยที่จากกันเร็วไม่ได้อะไรมากมาคุยถึงจุดเด่นจุดด้อยที่ผมได้ศึกษามาทั้งหมดสองอาทิตย์ให้ฟังแค่นั้นเองนะครับผมยังไงวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ stream ข้างหน้าครับผม บ๊ายบายนะฮะบ๊ายบาย